สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุรพฤกษ์นะครับ และนี่คือ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะนะครับ เจอเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ในคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี นะครับ คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ Twitter พิมพ์ข้อความที่อยากสื่อสารกับเราด้วย Hashtag ICT Genius ไนน์ ขึ้นใต้จอตอนนี้เลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันเลยดีกว่า เวลาคุณผู้ชมป่วยแล้วไปหาหมอ คุณหมอวัดชีพจรคุณผู้ชมอย่างไรครับ บางคนคุ้นเคยกับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ คุณหมอทั้งโลกใช้อยู่แล้วแฟบกดมาหายใจลึกๆ ตุบๆตุบๆตุบๆวัดชีพจรกันไป คุณหมอบางท่านเซียนกว่านั้นครับ เอามือมาควับ วัดชีพจรจากปลายนิ้วสัมผัสเลย แต่ล่าสุดฟูจิสึนะครับกำลังจะสร้างนวัตกรรมใหม่ในการวัดชีพจรจาก ใบหน้าคนเราครับ โดยอุปกรณ์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาครับ เอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเอามาวัดชีพจรได้ครับ อันจะได้แก่โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กนี่มีกล้องอยู่แล้วเห็นไหมครับ ฉะนั้นก็ถ่ายได้ แท็บเล็ต แท็บเล็ตก็มีกล้องเหมือนกันก็ถ่ายได้ แถมสมาร์ทโฟนครับก็มีกล้อง ฉะนั้นก็กดแชะ ห้า วินาทีค้างไว้ครับ แล้วก็วัดชีพจรกันได้เลยฟูจิสึบอกว่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพียงเขาเพิ่มความสว่างตัวกล้องให้ถ่ายหน้าเราให้สว่างที่สุดนะครับ หลังจากนั้นใช้วิธีการเทียบสีหน้าจากระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ โดยอ้างอิงจากฮีโมโกลบิน ซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากในเม็ดเลือดแดงครับ วิธีการนี้นะครับฟูจิสึต้องการที่จะทำให้เกิดความรวดเร็วในการที่จะส่งข้อมูลชีพจรให้กับแพทย์เร็วที่สุด รู้สึกวิงเวียนศีรษะขึ้นมาปั๊บถ่ายแชะ ห้า วิ และอัปโหลดผ่านแอปไปได้เลย นี่แผนการเขาไม่ได้แค่นี้ครับ ต้องการจะสร้างแอปพลิเคชันเกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆอีกนะครับ เพื่อที่จะกลายเป็นศูนย์กลางการรักษาและดูแลสุขภาพอัจฉริยะทีเดียว โอ้โห ประวัติของคนไข้ทุกอย่างที่มีการบันทึกไว้จะถูกอัปโหลดขึ้น Cloud Computing นะครับ เพื่อเก็บเป็นประวัติถาวร โอ้โห ผมเดานะ วิเคราะห์ว่าฟูจิสึคงกำลังคิดการใหญ่ ต่อไปนี้ป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาล แต่รู้ก่อน สอง วันทำการขอยามากินก่อนเลย Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Globe Convert Currency and Units Converter ฟรี แอปครอบจักรวาลสำหรับเปลี่ยนแปลงหน่วยต่างๆ ทั้งแปลงหน่วยพื้นที่ เงินตรา พลังงาน เช่น กิโลแคลอรี่ จูล กิโลกรัม นิวตันเมตร ความยาว กำลัง เช่น คำนวณแรงม้า กิโลวัตต์ วัตต์ แรงดัน เช่น ชั้นบรรยากาศ บาร์ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว speed เช่น กิโลเมตรต่อนาที กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิ เวลา ปริมาณ เช่น ถ้วย ออนซ์ แกลลอน ช้อนชา ช้อนโต๊ะ น้ำหนัก เช่น กรัม กิโลกรัม เป็นแอปที่ใช้งานง่าย โดยเมื่อต้องการแปลงหน่วย เพียงตั้งค่าหน่วยที่ต้องการแปลง ทั้งหน่วยเริ่มต้น และหน่วยที่ต้องการทราบ ใส่ตัวเลข แล้วแอปจะประมวลผลให้อัตโนมัติ สำหรับการแปลงค่าเงิน ต้องกดอัปเดตข้อมูลค่าเงินก่อนที่ปุ่ม Refresh เพราะค่าเงินเปลี่ยนแปลงทุกวันฟรี เฉพาะบน iOS คนใช้ iPhone ขำทับ Android เลย <laughs> IT News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน บริษัท TOT จำกัดมหาชน ตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการยกระดับโครงข่ายโทรคมนาคมหลักที่มีขนาดใหญ่ของประเทศ สู่การเป็น Smart Thailand โดยจัดทำโครงการ Smart Province ร่วมกับจังหวัดนครนายก ในการวางโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกหรือใยแก้วนำแสงทั่วทั้งจังหวัด โดย TOT พร้อมเป็นผู้นำโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อคนไทย ในการเป็นผู้ดูแลการสร้างโครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ครอบคลุมทั้งจังหวัด และดูแลระบบ Cloud Computing คอมพิวเตอร์กลุ่มเมฆครบวงจร เพื่อรองรับทุกระบบงานของโครงการ Smart Province ของจังหวัดนครนายกทั้งหมด อาทิ ระบบประชุม e-conference ระบบเอกสาร e-document ระบบโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต ไอ พี ที วี และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอื่น ๆ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ตรงตามความต้องการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้ง Facebook Twitter และ YouTube นะครับ อยู่ในชื่อเดียวกัน ICT Genius9 เว็บไซต์ ไอ ซี ที genius ไนน์ ดอท คอม นะครับ อย่าลืมคลิก สวัสดีครับ